Pavāraṇākaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānaṃ sammañjanañca tathā paṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatapavāraṇānaṃ pavāraṇāyāpi haraṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tathā purimesu catūsu kiccesu paṭipakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi samaṇehi pi bhikkhūhi pi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapavāraṇāharaṇāni pana imissaṃ baddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vigatavā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantā ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi adhikamāsavasena nava ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena ekā pavāraṇā sampattā satta uposathā atikkantā dve uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ pavāraṇāghe pavāraṇāthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana pavāraṇāghe catuvīsati bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhū gaṇanā pi dhāretabba. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsa natthi tāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccaṇaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccaṇaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evaṃ taṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sacce so divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīna maññataro yathā ca pavāraṇā paṇṇarasī. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghapavāraṇā rahā pañca vā tato vā atireka pakatattā pārājikā anāpannā saṅghena vā dukkhiṭā. Te ca kho hatthapāsaṃ āvajjitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanī puggalo ce natthi. Evaṃ taṃ pavāraṇākammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ tarupaṃ pavāraṇākammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kāriyamānā pavāraṇā saṅghena anumānetabba.
สาธุ บุคคลเหล่านั้นผู้ติดตามนิยมเข้ามาเวทมาสามสาม ปัญญา ภาวนา อย่างยิ่งอเปตุงอเจตนังกรโรมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ อาชาปวนาปนารสียาติสังกัสสะปะตะกลังสังโฆเอกวาจิกังปวเรยะ
ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกะรังกโร มาเต ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาวุโสปวาเรมิอิเทนวาตุเตนวาปริสังกาเรตวาปดันตุมังอายัตตมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัตตันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมปันเตปวาเรมิอิเทนวาสุเตนวาปฏิสังขายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิอิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวทันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสา มิ
สังฆปันเตปวาเลมิติเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะตันตุมังยสบันโตอนุกัมปังอุปาทายาปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมปันเตปวาเลมิสุเทนวาสุเตนวาปฏิสังกายวาวะทันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิอิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะตันตุมังอายสมโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิอิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะทันตุมังอายสมโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
ภันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะดันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุอายสมันโตอนุกัมปัง
วดันตุมังอาย
วดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิ ทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมัง
ปริสังกายวา
ปัสสันโต ปฏิกริสามิ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโต
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเทนวาสุเตนวาปาริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
ทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วดันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิติเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเทนะวาสุเตนะวาปฏิสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกาลิสามิ
สาธุ
สังฆัม ภันเต ปวาเรมิ ทิฏเฐนะวา สุเตนะวา ปาริสังกายะวา วะดันตุยัง วะดันตุมัง อายสมัตโต อนุกัมปัง อุปาทายะ ปัสสันโต ปฏิกริสสามิ
สาธุ